คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ผู้หญิงรายหนึ่งค่ะเธอไปแจ้งความกับตำรวจเพราะว่าถูกเพื่อนเข้ามาทำร้ายร่างกายถึงในห้องนอนนะคะโดยเพื่อนหาว่าเธอเอาความลับของกลุ่มไปเปิดเผยเอาข้อมูลคนในกลุ่มไปนินทาลับหลังทีนี้หลักฐานที่เอาไปแจ้งความก็คือคนก่อเหตุพอตบเขาแล้วถ่ายคลิปแล้วก็ลงสตอรี่น้องผู้บาดเจ็บเลยเซฟคลิปนี้เอาไปแจ้งตำรวจค่ะ เสื้อเทาคือคนบาดเจ็บนางสาวแก้มนะคะเอามือปิดหน้าเพราะว่าถูกเพื่อนต้องเรียกว่าเป็นอดีตเพื่อนก็ได้ปัจจุบันน่าจะเลิกคบกันไปแล้ว
ครับ โอ้ขนาดนี้
เข้ามาทำร้ายร่างกายค่ะกระทืบถึงในห้องนอนน้องแก้มอายุ18นะคะสุดท้ายเธอร้องขอชีวิตบอกยอมแล้วยอมแล้วไม่ไหวแล้วแล้วอยู่ในสภาพที่ใบหน้าบวมเลือดกลบปากเล็บฉีกแขนหักเส้นเลือดฝอยในตาแตกค่ะเพื่อนที่เป็นสาวประเภท2ที่เคยอยู่ด้วยกันเคยสนิทกันเลยบุกเข้ามาทำร้ายร่างกายถึงภายในห้องและถ่ายคลิปประจานลงไปในโลกออนไลน์อีกต่างหากเหตุการณ์เกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะทีนี้หลังเกิดเหตุเนี่ยเธอเอาคลิปนี้เข้าไปแจ้งความเพราะว่า เพื่อนคนที่ทำน่ะ
ครับ
ถ่ายลงสตอรี่
อา
น้องก็เลยเซฟคลิปนี้และเอามาเป็นหลักฐานแจ้งความกับตำรวจสภ.บางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรีให้ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุมีทั้งหมด4คนนะคะคุณผู้ชมแก้มผู้บาดเจ็บบอกว่าตนกับคนก่อเหตุเคยเรียนโรงเรียนพาณิชยการแห่งหนึ่งมาด้วยกันแทบเหมือนเป็นรูเมทกันเลยค่ะ
อืม อืม
กินนอนพักอยู่ในห้องเดียวกันส่วนสาเหตุที่เขามาทำร้ายเพราะว่าเขาเข้าใจผิดหาว่าตนเป็นคนเอาความลับของกลุ่มไปเปิดเผยไอ้เรื่องที่ว่าน่ะเขาหาว่าตนเอาเรื่องที่แฟนเขาทำธุรกิจสีเทากับเรื่องส่วนตัวอีกหลายเรื่องเอาไปพูดให้คนอื่นฟังจนเขาไม่พอใจแล้วก็มาทำร้ายร่างกายแต่เรื่องที่เกิดขึ้นน้องแก้มยืนยันนะคะว่ามันน่าจะเกิดจากความเข้าใจผิดทีนี้ที่ผ่านมารู้แล้วแหละว่าเขาไม่ชอบระมัดระวังตัวมาโดยตลอดไม่คิดว่าเขาจะบุกมาที่ห้องแล้วถามว่าเขามาที่ห้องได้อย่างไรด้วยความที่เคยอยู่ด้วยกันหลายคนภายในห้องนี้บางคนเลยไปขอคีย์การ์ดเพิ่มจากทางนิติคอนโดค่ะแล้วก็ยังเก็บคีย์การ์ดนั้นไว้อยู่เลยสามารถเข้ามาที่ห้องตอนที่น้องแก้มนอนอยู่และไม่ทันได้ตั้งตัวแล้วยังไงต่อรู้ไหมพอถ่ายคลิปลงสตอรี่ปุ๊บก่อนไปทิ้งเงินไว้ให้
ครับ
4,000 ให้ไปหาหมอเอง
อ้อ โอ้
ว่าแบบคืนนั้นคืนเมื่อคืนวันที่22หนูนอนหลับอยู่ในห้องกับเพื่อนๆหนูก็จะนั่งเล่นกันข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือเขาอะเคยอยู่กับหนูเขามีคีย์การ์ดเขาเอาคีย์การ์ดไปใบหนึ่งแล้วเขาก็บุกเข้ามาในห้องรีบเข้ามาล็อกประตูแล้วก็กระชากหนูแล้วก็ทำร้ายร่างกายแล้วก็ถ่ายคลิป ค่ะ
อืมแล้วเพื่อนที่อยู่ด้วยอะคะไม่มีใครมาช่วยเราเลยเหรอ
ทุกคนในห้องโดนขู่ค่ะไม่มีใครกล้าเข้ามา
อืม
ใช่ค่ะ
เขาเข้ามาประมาณกี่คน
4 คนค่ะเข้ามาในห้อง
ตอนที่เขาทำเราเนี่ยเขาทำกันทุกคนเลยไหม
ใช่ค่ะทำกันทุกคนเลยค่ะ
เห็นบอกว่าทำร้ายร่างกายเสร็จแล้วก็คือทิ้งเงินไว้ให้เราไปหาหมอด้วยเหรอคะ
คุณผู้ชมคะอีกคนหนึ่งที่ให้ข้อมูลในโฟมอายุ 17 ก็เป็นเพื่อนของคนในกลุ่มนี้ค่ะบอกว่าคนก่อเหตุ1คนน่ะ เหมือนเป็นดาว TikTok ด้วยซ้ำเพราะว่ามียอด Follow ใน TikTok เนี่ยเยอะโอ้ไม่น่าล่ะเอะอะถ่ายคลิปเอะอะถ่ายคลิป
ครับ ทุกความเคลื่อนไหว
แล้วหาว่าโฟมเป็นคนเอาแชทในกลุ่มไปโพสต์ลงไปในโลกออนไลน์
ครับ
ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันหาว่าหนึ่งในคนก่อเหตุเนี่ยฟอกเงินเกี่ยวกับเงินสีเทาทีนี้ตนเองเนี่ยก็เตือนแก้มที่เป็นคนเจ็บไปแล้วว่าเฮ้ยห่างๆออกมาดีกว่าดูแล้วไม่น่าจะปลอดภัยแต่ว่าสุดท้ายไม่ทันแก้มโดนทำร้ายร่างกาย
ออกไปแบบเป็นแชทแบบที่พิมพ์ว่าแฟนเขาทำงานผิดกฎหมายทำงานฟอกเงินนู่นนี่นั่นแล้วก็เหมือนแบบ เขามาเล็งว่าหนูอะเป็นคนเอาแชทไปแฉ แล้วก็แบบเหมือนไปบอกเพื่อนที่โดนกระทำว่าหนูเขาอะเอาแชทมาบอกหนูเหมือนแบบ เหมือน feel แบบเป็นนกสองหัวค่ะพี่แล้วทีนี้เขาก็ตามตัวหนูแต่เขาตามตัวไม่ได้เพราะว่าแบบ เพื่อนที่โดนกระทำเขาแบบโทรมาบอกหนูว่าพยายามหลีกเลี่ยงออกไปนะเพราะว่าพวกเนี้ยตามตัวทำร้ายอยู่เพราะว่า
คลิปนี้คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากนะคะแล้วมันก็เป็นหลักฐานชัดเจนเลยว่าเท้าสี่เท้าน่ะลุมกระทืบลงไปที่นางสาวแก้มสุดท้ายตำรวจเรียกตัวคนก่อเหตุมาสอบปากคำเดี๋ยวนี้โพสต์อะไรลงไปในโลกออนไลน์มันแกะรอยตามได้
ครับ
4 คนคนที่เป็นดาวติ๊กต็อกนี่ชื่อว่ากฤษดาค่ะหรือว่าลูกพีชอายุ 19 ปี
น้องคะน้องเข้าไปรุมกระทืบเขาในห้องได้ยังไงอะคะ
แล้วก็เพื่อนอีก3 คนคือม่อนเปาแล้วก็ทีทีนี้ตอนเดินผ่านพี่นักข่าว
น้องคะ คนไหนคน
อืม
ไม่แจ๋วเหมือนในคลิปนะ
นี้ชื่อ
อ้าวเหรอ
นักข่าวถามว่าไปเจ็บแค้นเคืองโกรธอะไรเพื่อนขนาดนั้นทำไมถึงกระทืบไม่ตอบเลยค่ะ
ครับ
แค้นเคืองโกรธกันถึงขนาดต้องน้องคะ น้องคะคนไหนคนนี้ชื่อม่อนใช่ไหมคะน้องไปรุมกระทืบเขาแล้วถ่ายคลิปลง story ทำไมอะคะ น้องพูดอะไรหน่อยไหมคะ เจ็บแค้นเคืองโกรธกันถึงขนาดต้องไปรุมกระทืบเขาขนาดนั้นเลยเหรอคะตัวเองเป็นผู้ชายอะค่ะขนาดนั้นอะแล้วจะยังไงต่ออะคะ ฮะทำไมถึงมั่นใจถึงขนาดไปถ่ายคลิปลง story แบบนั้นนะคะน้องทำร้ายร่างกายคนอื่นอยู่นะคะ น้องคะมีอะไรพูดหน่อยไหมคะ
พูด
อืม
ไม่บอกด้วยซ้ำว่าตัวเองชื่ออะไรเดี๋ยวพี่นักข่าวจะรู้ตำรวจเองสอบปากคำแก๊งนี้ตั้งแต่เมื่อคืนถึงเช้านะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขามามอบตัว
ครับ
ไม่มีพฤติกรรมหลบหนีก็เลยปล่อยตัวไปแต่ดำเนินคดีนะคะกักขังหน่วงเหนี่ยวทำร้ายร่างกายหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและความผิดตามพรบคอมเพราะทั้งกระทืบด้วยและโพสต์ประจานด้วย
อืมเงียบกริบเลยอะไม่เหมือนในคลิปที่แบบโอ้โฮเสียงดังมาก
เงียบกริบเลย เอาคลิปข่าวพี่ไปลงก็ได้นะ
ครับผม